กะมาถึงแล้วจ้ะมาถึงหน้าเนาะกะภารกิจแรกก็คือขนไก่ ไก่เอามาจากบ้านที่อยู่กบินทร์บุรีอะจ้ะเอามาปล่อยอยู่นี่เนาะก็มีไก่น้อย อ่าไก่น้อยก็คือสิเหงารถอยู่แน่ล่ะพี่น้อง ยังจะขี่หลายเถอะ
อาหารเป็นกินแล้วมันเที่ยว
อ่า เออจ้ะ ก็คือสิเหงารถรถอยู่แล้วเนาะหลายชั่วโมง แต่ก็มาแบบแบบแออัดกันอยู่นะจ๊ะ ในแครีบอย ก็มีไก่ใหญ่ไก่น้อย
ไก่ใหญ่ก็เหลือหลายอยู่นะครับ หลายตัวอยู่เด้อ
เอาเอาลงเอาลง เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งสิมารีวิวบ้านสวนให้เบิ่งนะคะตั้งแต่ มันมีหยังในบ้านสวน เนาะ
เดี๋ยว ไก่ลงก่อนแป๊บนึง
นี่ อันนี้ก็อยู่หน้าล่ะค่ะแต่เราก็เอิ้นบ้านสวน นี่ก็ใส่กล่องไม้ กล่องลังกระดาษ นะคะ เบิ่งดูมันสิรอดจักโต จะรอดหมดไหมรอลุ้นกันนะจ๊ะ กับเพื่อสิได้เอามาเนาะจ้ะมันก็ใช้เวลาตั้งหกเดือนมันก็เลยตั้งหลายเราก็เลยต้องอัดในแครีบอยมา กับลูกชายไทเกอร์ ดูกันซิจะรอดไหม เอานอนมาแบบนี้เลยนะจ๊ะ เป็นการแพ็คไก่ รอดหนึ่งตัว ใส่ใส่ แล้วก็สิปล่อยใส่คอกบ่
ต้องปล่อยใส่ของก่อนแล้วมั้ง ของใส่นอกก่อน
บ่มีซุ่มบ่ กำลังคิดอยู่นะคะว่าจะปล่อยจั่งใด
หมดแล้วครับ
ฮะ
หายหมดแล้วครับ
มันสิจับได้อยู่บ่มัน
ได้
ลาหลอดหนึ่งนะคะ ต่อไป กล่องละจักโตนี่ กล่องละสามบ่อ่ะหลอดที่สอง เอาปล่อยเลยบ่
ปล่อยเลย
อ่าปล่อยเลยจ้ะปล่อยเลยให้อยู่ในพื้นที่กว้างปกติไก่พวกนี้นะคะ เขาสิอยู่ในพื้นคอนกรีตเนาะพื้นเอ่อ กระเบื้อง ให้เขามาสัมผัสเอ่อ ดินแหน่ แต่สงสารซีดเบิดละ โคเอ้ยแครอทลูกสาวนะคะ แครอท โคล่า เนี่ยเขาก็น่าสิบ่ชิน เขาเป็นไก่เลี้ยงที่แบบที่เชื่อง เลี้ยงอยู่ในบ้านน่ะเนาะ เอาบ่ได้ปล่อยตามธรรมชาติมันก็ออกมาคือเก่าละอ้าย อ้ายก็ออกมาคือเก่า
ตัวนี้ตัวใหญ่ละอัน
ตัวใหญ่บ่บัดนี้
บ่ มีคนเก่า
ฝนก็รินปอแปะปอแปะพี่น้องสิตกก็บ่ตก ตกก็พอให้รำคาญ รอดไหม ขี้คือหลายแท้โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่ เหย้าขาจังขามันจังพี่น้อง เมารถ ขี้ไก่
เอ้ย ขี้ไก่พี่น้องเอ้ยเต็มๆเลยครับ
โอ้ยโดนขี้ไก่ คนเลี้ยงไก่โดนขี้ไก่ โอ้
ขี้ไก่ครับเต็มๆเลยครับ เลี้ยงไก่นี่ ขี้เกียจขี้ไก่บ่ได้แล้วครับพี่น้อง
เอาเอาเอาบ่ขี้เดียจดอก
ตัวนี้เนี่ย
ขามันจัง ย่างบ่ทันได้ บ่กล้าก้าวเลยเอาจั่งใดต่อเฮ้ย
มันมีแต่มองมันว่า ระวังในนะเก๊กะ